สวัสดีเช้าวันที่ห้านะคะทุกคน นี่เราก็ตื่นนอนแล้ว เดี๋ยวเตรียมตัวไปวัดความดันแล้วก็วัดออกซิเจนนะคะทุกคนไปค่ะ จะเก้าโมงแล้ว ทุกคนตอนนี้นะคะ เราวัดความดันแล้วก็วัดค่าออกซิเจนเรียบร้อยแล้ว ออกซิเจนเราอยู่ที่ เก้าสิบแปด นะคะ แล้วก็ความดันเรา หนึ่งร้อยสิบสี่ ประมาณนี้ปกติทุกอย่างครับผม เดี๋ยวไปกินข้าวเช้ากันค่ะ
ให้มันเกิดระบบสิทธิ์ที่ดีขึ้นสิทธิ์ในคุณตรงไหนด้วยการขนส่ง
ครับผมแต่ว่าในเรื่องของคุณแตงโมเนี่ยคือประชาชนก็บอกว่าคุณหมอเป็นตัวแทนหมู่บ้านนะ
เรายังไงเรายังตามอยู่เหมือนอย่างที่ท่านสมชายพูดอะ รอดูข้อสรุป
รอดูนะฮะแต่เราก็ยังมีอำนาจในการที่เข้าไปดูเรื่องนี้ได้อยู่ดี
ฮัลโหลทุกคน พบกันที่เก่าเวลาเดิมค่ะ วันนี้ก็หมดไปอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ เราก็อาบน้ำสระผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือวันนี้คุณหมอโทรมาบอกว่า ประมาณวันที่ สามสิบ มั้ง เราน่าจะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ พรุ่งนี้เราก็จะอัดคลิป ถ้าเกิด สามสิบ ออกพรุ่งนี้ก็เป็นคลิป อ่า สุดท้ายของการกักตัวที่ Hospital แล้วนะคะ ก็คือวันนี้เดี๋ยวเราขอตัวไปนอนก่อนละกันเนาะ พรุ่งนี้จะได้ตื่นแต่เช้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย